อืม
สออีสี
น่ะขยับไป
สออาสา
มาอีกทีนึง
สออีสี
ไป ต่อไปค่ะ เลขที่สองมา
หมายเลขหมายเลข
ออกเสียงว่า นอมาค่ะ นอ อี ต่อไปค่ะ นอ อา นา อีกทีนึง นอ อี ไปค่ะ ต่อไปเลขที่สามมา
ดอชะดาออกเสียงว่าดอ
ใส่สระอีเด้อ
ดออีดี
อืม
ดออาดา ดออีดี
ต่อไปค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ
แต่งตัวให้มีระเบียบเรียบร้อยไม้ออกเสียงว่าบอ
ออก อ่า
บอ
อี
มามีแกไม่จากเลย
ต่อไปค่ะ โชติกา
ทอซองทอซองออกเสียงว่าซอ
ทอทงเอาใหม่สิ
ทอซองออกเสียงว่าทอไม่ได้ห้ามเลข
อ่า
แกไม่ ทอ
เฮ้ยอย่าเหยียบตีน
อี โอชี พอเต้ มาเต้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 
อีกทีนึงสิมาทางนี้
ครูค่ะอ่านเสร็จหมดแล้วก็ได้ไปเล่นห้องคอมเลยเหรอคะ
ทอ อี อี
อะไรก็ทำกัน
ไป ต่อไปค่ะ เลขที่7หันมา
สอเสือ ครูค่ะวันนี้ครูไปเยี่ยมบ้านเนยนะคะ สี ครูค่ะ สออาสา สออีสี
ต่อไปค่ะ
โอ้ยออกไป
พอค่ะ
เฮ้ย
พออะไรคะก่อนพออะไร
โอ้ยไม่รู้เลย
พออะไรคะไหนโชว์ให้คุณครูดูด้วย พอพาน พอ ไม่ใช่ พอ ไม่ใช่อา สระอะไรคะ สระ ไม่ใช่ อาอยู่นี่ สระอะไร สระอี เอาใหม่พอ ต่อไป พอ ไม่อีละค่ะเนี้ย พอ อา ไม่สระอีทีนึง พอ อี มาค่ะ เลขที่9
ทอ ทอ
ถอค่ะ
ทอถูออกเสียงว่าถอ
ถอ
อีสี
อ่า
ถออาผา ถออีสี
หมดแล้ว